ดีต้อนรับกลับมาที่ MH Car วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถบ้านที่กำลังมาแรงและได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือ Nissan NV 350 Caravan Camper Motorhome รถคันนี้คือการผสมผสานระหว่างความทนทานของรถตู้เชิงพาณิชย์กับความสะดวกสบายแบบบ้านเคลื่อนที่ ที่สามารถพาเพื่อนๆไปผจญภัยได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างแท้จริงสำหรับใครที่ฝันอยากเดินทางท่องเที่ยวโดยมีบ้านเคลื่อนที่ส่วนตัว Nissan NV 350 คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากที่สุดคันหนึ่งเลยทีเดียว ถ้ามองจากภายนอก NV 350 Caravan ยังคงเอกลักษณ์ของรถตู้จากนิสสันได้อย่างครบถ้วน รูปลักษณ์ทรงกล่องที่เน้นพื้นที่ใช้สอย มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ทันสมัย ไฟหน้าขนาดใหญ่ให้ทัศนวิสัยที่ชัดเจน ตัวถังสูงและยาวกำลังพอดีทำให้ภายในสามารถดัดแปลงเป็นพื้นที่ใช้สอยได้เต็มที่ รุ่นที่ทำหลังคาสูงยิ่งเพิ่มความน่าอยู่ เพราะสามารถยืนเดินภายในได้สะดวกเหมือนอยู่บ้านจริงๆ จุดนี้แหละที่ทำให้ NV 350 Camper แตกต่างจากรถตู้ทั่วไปเพราะมันถูกสร้างมาเพื่อการเดินทางที่มากกว่าแค่การขนส่งผู้โดยสาร เมื่อเปิดประตูบานสไลด์เข้าไปข้างใน จะสัมผัสได้ถึงการจัดสรรพื้นที่ที่ชาญฉลาดมาก ภายในสามารถดัดแปลงได้หลายแบบทั้งเตียงนอนที่พับเก็บได้ชุดครัวขนาดกระทัดรัดที่มีเตาซิงค์น้ำและตู้เย็นเล็กรวมถึงตู้เก็บของที่ซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆ การจัดวางทำให้ทุกตารางนิ้วใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะเดินทางเป็นครอบครัวคู่รักหรือเดินทางคนเดียวก็สามารถปรับแต่งภายในให้เหมาะกับสไตล์ของตัวเองได้ บางคันยังติดตั้งโต๊ะทำงานเล็กๆ และปลั๊กชาร์จไฟสำหรับโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์ เหมาะกับยุคดิจิทัลที่การเดินทางก็ยังต้องทำงานได้ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้า Nissan NV 350 Camper ก็ไม่แพ้ใครมาพร้อมเบาะนั่งที่นุ่มสบายระบบปรับอากาศเต็มรูปแบบและหน้าจอเครื่องเสียงที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทำให้การขับขี่ไกลๆไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปด้านหลังยังมีระบบไฟ LED ที่ให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านจริงๆ บางรุ่นยังติดตั้งระบบระบายอากาศและเครื่องทำความร้อน เพื่อให้การพักผ่อนสบายทั้งในฤดูร้อนและฤดูหนาว ในด้านสมรรถนะ NV 350 Camper ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันแต่ยังคงให้กำลังเพียงพอสำหรับการเดินทางไกล ตัวรถขับง่ายไม่ใหญ่จนเกินไปสามารถขับในเมืองได้สะดวกและยังมีความมั่นคงเมื่อต้องวิ่งทางไกล การที่มันมีขนาดกระทัดรัดกว่ามอเตอร์โฮมขนาดใหญ่ทำให้เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นในโลกของรถบ้าน เพราะทั้งง่ายต่อการขับขี่และการหาที่จอดพัก ความน่าสนใจอีกอย่างของ NV 350 Camper ก็คือความอเนกประสงค์ไม่ว่าคุณจะอยากไปเที่ยวทะเลขึ้นเขาหรือออกทริปข้ามจังหวัดมันก็พร้อมตอบโจทย์บางคนดัดแปลงติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคา เพิ่มกันสาดด้านข้างหรือติดตั้งแร็กจักรยานเพื่อขยายรูปแบบการท่องเที่ยวได้อีกหลายสไตล์ มันไม่ใช่แค่รถบ้านแต่มันเป็นเหมือนฐานทัพเคลื่อนที่สำหรับการผจญภัยของคุณ ท้ายที่สุด Nissan NV 350 Caravan Camper Motorhome คันนี้คือการผสมผสานระหว่างรถตู้ที่เชื่อถือได้กับความเป็นบ้านเคลื่อนที่ที่ครบครัน ไม่ว่าคุณจะเดินทางกับครอบครัวหรือออกทริปคนเดียว รถคันนี้พร้อมมอบประสบการณ์ใหม่ๆที่ทั้งสะดวกสบายและอิสระมันไม่ใช่แค่รถแต่เป็นบ้านเคลื่อนที่ที่พาเพื่อนๆไปเปิดโลกกว้างสร้างความทรงจำใหม่ๆและใช้ชีวิตแบบที่คุณเลือกได้อย่างแท้จริง สำหรับใครที่กำลังมองหารถบ้านที่ลงตัวทั้งเรื่องราคา ความทนทานและความยืดหยุ่น Nissan NV350 Caravan Camper Motorhome คือคำตอบที่จะพาคุณออกเดินทางไปได้ทุกที่ พร้อมพาความสุขและความสบายไปกับคุณทุกกิโลเมตร